That's what we shake it for.
เด็กน้อยมาตกปูค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน เอลินพามาเบิง อันเด็กน้อยเขาเจ้าตกปูได้ แต่ว่าเด็กน้อยฝรั่งเพิ่นบ่กินเด้พี่น้องเพิ่นมาตกเล่นซื่อๆค่ะเดี๋ยวเพิ่นก็ปล่อยลงน้ำค่ะ Can you show me another one, please, that we gonna get one from the water?
You can try.
Yeah. Oh, thank you very much, my love. Finger close. Finger close. Are we gonna have one?
I don't know.
Are we gonna have one?
Yeah.
Oh yes!
We had two, but then one popped in.
เบิ่งติล่ะพี่น้อง เพิ่นเอาเบคอนใส่ในถุงผ้านี่ค่ะ พี่น้องคะเพิ่นเอาเบคอนใส่ในถุงผ้าแล้วก็หย่อนลงไปในน้ำค่ะ
Oh,
ได้บักหลายหนึง ค่ะ
Do you know how much crabs we got?
โอ้หลายคัก Thank you so much for showing me, darling. Thank you. Enjoy your day, yeah? Good boy. Gosport Marina ค่อนข้างสิ busy ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ เขาเจ้าสิมีงานประจำปีของมารีนา ท่าจอดเรือเนาะค่ะเนาะ ก็สิมี การจองตั๋ว ให้เด็กน้อยลงพายเรือคายักเนาะค่ะเนาะ จ้ะ เรือเขียวๆที่พี่น้องเห็นอยู่นั่นคือผับนะคะ คนภายนอกสิลงไปดื่ม ไปกินของเทิงผับนั่นบ่ได้ นอกจาก คนที่เอาเรือมาจอดในอ่าวนี้เท่านั้น มันเป็น ผับส่วนตัว พื้นที่ส่วนตัว private ค่ะ มื้อนี้คนหลายหลาย มื้อนี้เมืองกอสปอร์ต ค่อนข้างที่สิ คึกคักค่ะพี่น้องคะทั้งเด็กน้อยเด็กไหลมาลงหัดลงพายเรือ จ้ะ เป็นงาน festival ของกอสปอร์ตเนาะค่ะเนาะฟรีค่ะพี่น้องค่ะฟรีดังนั้นแล้วพ่อแม่ผู้ปกครองก็สิพา เด็กน้อย มาหัดพายเรือ เพิ่นพายเรือคานูนี่ล่ะคันยายลินจำบ่ผิดเนาะค่ะเนาะ ค่ะส่วนผู้ใดสะดวกที่สิ ล่องเรือที่สิเป็นคล้ายๆเรือใบนั่นก็ต่างหากค่ะหนองน้ำแห่งนี้เขาเจ้าเอาไว้เฮ็ด กิจกรรมร่วมกันค่ะพี่น้องคะค่ะก็มีแนวมาฝากมาต้อนบ่หลายดอกค่ะพี่น้อง ค่ะ ยายรินสิย่างไปเบิ่งอยู่ทางโบสถ์ได้ยินเขาเจ้าว่าทางโบสถ์หลังโบสถ์เพิ่นมีงานอีหยังบุ มื้อนี้ยายรินออกมาแล้วสิต้องใช้ให้คุ้มพี่น้องค่ะ
Cheers, miss. Have a good day.
And you, thank you so much. <laughs> ย่างไปเบิ่งเขาเจ้ามีอีหยังแหน่พี่น้องคะ <laughs> อากาศดีดีพี่น้องบ่ร้อนเกินไปค่ะ บ่ร้อนเกินไปแล้วก็บ่มีลมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายรินก็สิพา ย่าง เบิ่ง ว่าเขาเจ้ามีอิหยังแหน่ มืดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสีมืดๆค่ะ ย่างเบิ่งตะกล้องหลายยายรินก็เลยสิตกน้ำ <laughs> ค่ะมื้อนี้เป็นจั่งใดแหน่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะยายริน พาย่างเลาะ เบาๆ ในเมืองกอสปอร์ตค่ะพี่น้องค่ะทรงสีมืดๆค่ะพี่น้อง <laughs> สวยงาม ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ก็สั้นๆเนาะค่ะเนาะก็สิพาพี่น้องย่างเล่น <laughs> อ้อมอ้อมอันนี้จักหน่อยหนึงพอมีแฮงค่ะพี่น้อง What's going on here เนาะค่ะเนาะมีอีหยังแหน่คันยายรินบ่ย่างออกมายายรินก็บ่รู้เด้อว่าเขาเจ้ามีงานอีหยังอยู่นี่ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ก็สิจบไปสั้นๆซะก่อนเนาะค่ะเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอให้อ้ายน้องสุผู้สุคนอยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะเด้อดูแลสุขภาพด้วยนะคะพ้อกันใหม่ <laughs> บาย